อีกไม่กี่ชั่วโมงกำลังจะเริ่มเสิร์ฟความสุขให้กับแฟนๆแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
อ่ะยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ครับสำหรับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ เพราะว่านี่ก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเรา Gen สามใช่
ใช่ครับ
ก็พวกเราได้
เราก็ฝึกฝน
ทำการฝึกฝนมา
เต็มที่แล้วใช่
แล้วก็ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับอีกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะว่าเราก็ให้ทุ่มสุดตัวกับโชว์นี้ครับแล้วก็เป็นโชว์ของเรา
เป็นยังไงบ้างครับ
ขอตัวแทนแต่ละเจนพูด
อ่ะได้
ครับผมก็เป็นอ่าคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากๆสำหรับพวกเราครับ แล้วก็เตรียมตัวมาแบบหนักมากๆครับ แล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างทั้งที่ถนัดแล้วก็ไม่ถนัดแต่ว่าก็ได้พัฒนาฝีมือ เพื่อที่จะมาโชว์วันนี้ให้ออกมาให้ดีที่สุดครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับพวกเราตื่นเต้นมากแล้วก็ได้โชว์ที่นี่ด้วยแบบสถานที่ที่ใหญ่มากๆสำหรับพวกเราเนอะก็ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นจริงๆครับ
ใช่ครับ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ตอนนี้แบบใจเต้นตุบตับเลยเป็นถึงแม้ว่าผมจะแบบอาจจะมีคอนเสิร์ตมาบ้างแล้วครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นที่ Impact ด้วยครับก็รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่ใหญ่ใหญ่แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่นานที่สุดในชีวิตแล้วครับ คิดว่า DMD Land สอง ครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ยาวมากๆ มาราธอนมากๆเลยครับ
ใช่
แล้วพี่ออฟล่ะคะ
ก็ในแง่ภาพรวมละกันก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นการรวมทีมที่เยอะที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมาเหมือนกันครับ เพราะว่าหลายโชว์เราก็ใช้หลายทีมมากๆครับ ก็พยายามหาทีมที่เขามีประสบการณ์แล้วก็มีฝีมือมารวมตัวกันให้เยอะที่สุดครับ แล้วก็น้องๆโชว์เยอะมาก เมื่อวาน run through ผมว่าตกใจว่าแบบโหมันขนาดนี้เลยเหรอโชว์ของเรา <laughs> ตอนแรกคิดภาพไว้ก็ก็ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับ แต่พอมารวมเป็นก้อนแล้วอะรู้สึกว่าโหมันเยอะมากจริง ๆ ครับ มันมันมันหลากหลายกว่าที่คิดนะครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับ แล้วก็ตัวน้องเองก็ตั้งใจฝึกฝนแบบเยอะมากๆ แบบซ้อมกันแบบแบบเขาเรียกว่าหนักหน่วงเนาะหนักหน่วงมากๆครับ
กี่ชั่วโมงคะเนี่ยวันนี้
ผมไม่กล้าการันตีว่ากี่ชั่วโมง แต่คิดว่า
คืนจบไหมคะเที่ยงคืน
เอ่อเที่ยงคืนน่าจะจบอยู่ครับ
ถ้ายังไม่จบนี่เราจะเล่นแปดชั่วโมงเลยเหรอ
คือเล่น
แต่ว่า
เสร็จปุ๊บก็คือใส่บาตรพร้อมพระเลย
เอามีสิทธิ์นะ
มีสิทธิ์
ผมว่าผมว่าถ้าป๊อปปี้ไม่พูดมากก็ไม่น่านาน
พาดพิง
อุ๊ยแรงมาก
พาดพิง
ครับ
แต่จริงๆใช้ระยะเวลาการซ้อมก็ค่อนข้าง
ก็น่าจะเป็นคอนที่ใช้เวลาซ้อมนานมาก ๆ เหมือนกัน น่าจะไม่รู้มากที่สุดไหมแต่ว่าจริงๆทุกคอนเราก็มีเวลาในการซ้อมนะแต่คอนเนี้ยด้วยความที่หลากหลายทีม น้องๆก็คือจะกระจายกันไปซ้อมในช่วงต้นแล้วก็คือแบบเขาเรียกว่ามีความแบบว่าเขาเรียกว่านะจะสู้กันแต่ไม่ได้สู้ในในแง่ลบนะครับ สู้กันทำโชว์ให้มันออกมาดีครับเพื่อแบบกำไรก็คนดูเนี่ยนะครับ
แล้วแบ่งเวลากันไงบ้างว่าฝั่งนี้ก็งานเยอะฝั่งนี้ก็มีถ่ายเดี๋ยวจะมีเนาะ
ใช่ อ่ะ
ครับอ่ะของผมก่อนละกันครับ ก็ที่ผ่านมาก็มีการไปซ้อมหลายที่ครับ เพราะว่าแต่ละโชว์ก็คือไม่ได้มีแค่โชว์เดี่ยว หรือว่าโชว์กับเฮียหรือหรือว่าอะไรนะครับ คือมี collab กับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ ในดูมันดิคนอื่นๆด้วยครับ ก็เลยต้องแยกไปซ้อมบ้าง ส่วนเรื่องแบ่งเวลาก็ทางค่ายก็รับงานน้อยลงครับ ใช่เพื่อให้มีเวลาซ้อมมากขึ้นครับ
อยากรู้ถึงความพิเศษดีกว่าเพราะแต่ละ land น่าจะมีความพิเศษที่แตกต่างกันไปเนาะ
แตกแตกต่างกันไปครับเพราะว่าเหมือนตอนที่เราทำ ดี เอ็ม ดี Land หนึ่งนะฮะที่จัดที่ Thunder Dome อะครับตอนนั้นก็กระแสตอบรับค่อนข้างดี มันก็เหมือนเป็นโจทย์อีกอีกระดับหนึ่งว่าทำยังไงให้มันดีกว่าเดิม หลากหลายกว่าเดิมครับ แน่นอนว่าโชว์น้องๆแต่ละคนน่ะก็คือ <laughs> เขาเรียกว่า up scale ขึ้นมาแบบอีกเท่าหนึ่งเลยเนาะอีกเท่าตัวในแต่ละโชว์เลยครับแล้วหลายหลากหลายเขาอย่างที่ผมบอกว่ามันหลากหลายโชว์มาก บางโชว์ก็คิดว่าคนไม่ได้คาดคิดว่าน้องจะมาแสดงแบบนี้ perform แบบนี้ ก็อยากให้ทุกคนรอดูครับ
มี spoil ได้ไหมคะในแต่ละ part ของแต่ละคน
ให้ให้แต่ละคนพูดนิดนึงดีกว่าน้ำจิ้ม แต่ว่า spoil ไหมอย่าเพิ่งดีกว่า
แต่ว่า พี อาร์ บอกแล้วว่าขนลุก
อ่าขนลุกอ่ะแต่ละคนแต่ละคนอ่าพี่ซี
ผม
อืมเดี๋ยวหยิกไว้ เดี๋ยวหยิกไว้
ผมหมดเลยนะเออของผมเหรอ ก็มีเพลงเพลงหนึ่งครับผมสานฝันผมครับ
อ่า
อ่า
ใครสานฝัน
อ้าวก็ต้องก็ต้องแดนเราสิ
อ่า
ก็ต้องแดนเราใช่ผมก็เดี๋ยวไปเจอกันกับความอันตรายที่ไม่อันตราย
ฮะ
แล้วตกลงอันตรายไหม
อันตรายแบบนุ่มนวล
อ่า
นุ่มเหรอ
ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่
ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะ
ของพี่นุ้นะคะ
ครับ เอาเหมือนกับเฮียเลยครับ เพราะว่าเราอยู่ land เดียวกันครับ
land ฝั่งนี้
ครับผมของผมเป็น Full Moon Land นะครับผมก็พระจันทร์เต็มดวงนี้มีไม่บ่อยนะครับผมถ้ามีก็แสดงว่าเป็นคืนที่พิเศษแน่นอนครับแล้วก็จะมีเพลงมีทั้งความถนัดและความไม่ถนัดมาผสมผสานเข้าด้วยกันเขาทำออกมาได้ค่อนข้างพอใจครับแล้วก็อยากให้ทุกคนชอบครับผมก็ทำให้เต็มที่แน่นอน
ผมชอบแบบ
แต่ว่าไม่รู้จะ spoil ยังไงดี แต่ว่าสนุกแน่นอนครับบอกเลยว่านั่งไม่ติดเก้าอี้ครับผม
เพราะว่า
เพราะว่าเอ่อเอาออกครับ
ครับ
ก็ส่งมาเร็วผมไม่ทันเหมือนกัน
อ่ะเจมส์สู่เจมส์สู่ความร้อนแรงนี้
ส่วน land ของผมก็คือเป็น Inferno Land นะครับก็จะเป็น land เกี่ยวกับแบบว่าแบบนรกนู่นนี่นั่นแบบความร้อนแรงความแบบเอาง่ายๆคือแบบว่าเป็น
ครับ
land ที่แบบมี concept คือชัดมากคือเมืองคนบาปอะไรอย่างเงี้ยจริงครับจริงใช่ครับก็จะทำให้ทุกคนก็คือพูดตรงๆเลยว่าโชว์ของแต่ละโชว์รวมถึงโชว์ของ land ผมด้วยสะใจแน่นอนครับใช่เตรียมยาดมมาด้วยนะ
แสดงว่าชุดที่ต้องแบบ
โอ้โห คือแบบคือเดี๋ยวรอดูเลยครับ
ถึงก็ตอบไม่ถูกครับ
ตอบไม่ถูกจริง
Gen สาม
ว่าลูก
พวกเราก็จะเป็นในธีมของ Paradise Land นะครับก็จะเป็น land แห่งความสุขความสดใส เพราะว่าพวกเรานั้นเป็น Gen สามเป็นเด็กใหม่ก็เลยต้องโชว์ศักยภาพของพวกเรานะครับ
แต่รู้สึกว่าจะมีความอันตรายอยู่เหมือนกัน
ใครอันตราย
อันตรายในความน่ารัก
อ่าอันตรายต่อหัวใจ
ติติว่าไง
ดีว่าเป็นโชว์ที่แบบแจกความสดใสได้ดีครับ เพราะว่ามันเป็นโชว์หนึ่งที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยว่าเราจะหยิบเพลงนี้มาโชว์เลยใช่ครับ
ก็เต็มครับ
ไม่มีครับ อย่ามีเลย
ไม่แน่นะ
พี่ออฟร้องเพลงไหมล่ะพี่ออฟร้องเพลง
โอ้ก็ costume คือหลากหลายมาก คือแบบชุดนี่คือเปลี่ยนกันกี่คนละกี่ชุดได้เยอะมากครับ อยากให้รอดูเลยก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งจุดที่อยากให้ทุกคนรอดูครับ เพราะว่าก็ด้วยความที่มันมีหลาย land ด้วยดังนั้นน่ะธีมมันก็จะเยอะมากๆครับ ก็ขอบคุณทางสไตลิสต์ด้วยน่าจะทำการบ้านหนักมากเหมือนกัน
ชุดสวยจริงๆ
ถาม production ด้วยดีกว่า เพราะว่าเห็นค่ะแบบโอ้โหยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ใช่ ก็แน่นอนเนาะเราจัด Impact แล้วก็แบบว่าก็ต้องทำให้มัน Impact ต่อคนดูเหมือนกัน มันก็ค่อนข้างใหญ่ครับ เราเข้าไปเรายังตกใจเลยว่าทำไมเวทีเราเราใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ครับ แล้วก็ production ก็คิดว่าทุกคนแบบว่าน่าจะแบบว่าถ้าเกิดมาคอนเสิร์ตของดูมันดิก็น่าจะแบบพอเดาได้ว่าเราก็แบบว่า <laughs> จัดเต็มเท่าที่เราทำได้ครับ
อย่างวันนี้
อ่ะพี่ซีขยับมา
ได้ครับผม
ครับ
อ่ะอย่างวันนี้ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แต่ยังไม่ได้เริ่มคอนเสิร์ตเลย
อันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยเนาะ
ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับจะครองอันดับหนึ่งไปยาวๆเลยไหม
หวังว่าอย่างนั้นฮะ อยากให้ครองอันดับหนึ่งไปทั้งวันเลยฮะ จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆมากๆที่แบบว่ามา support พวกเราครับผมไม่ว่าจะเป็น Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม หรือว่าป้ายโปรเจกต์ของ inter fan หรือคนไทยที่อยู่แบบตามรอบนอก หรือว่าของขวัญต่างๆที่มาให้กำลังใจเราในวันนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราแล้วก็ยิ้มแย้มแล้วก็เก็บเป็นความทรงจำใหม่ครับผมแล้วก็ happy ไปด้วยกัน
ทางหน้าจอหน้างานเลย ผมเองแบบดูน้องซ้อมอ่ะ อันนี้แบบว่าพูดตรงๆนะ แบบแอบน้ำตาคลอบางโชว์ด้วย ผมรู้สึกว่าบางโชว์แบบน้องถ่ายทอดดีมาก บอกไม่ได้ แต่น้องบางคนอย่างเงี้ยเหมือนเรารู้ว่าแต่ก่อนเขาอาจจะแบบว่าความสามารถเขาอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่พอมาตรงเนี้ยเราเห็นเลยว่า พอความตั้งใจทำให้เขาอะดีขึ้นมาแบบให้เห็นชัดเลย หรือแบบน้องบางคนที่เก่งอยู่แล้วก็เก่งขึ้นอีก
ใช่
เราก็รู้สึกว่าโหการทำคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าทำเพื่อโชว์ให้คนอย่างเดียวเนาะแบบว่าน้องเองก็ได้พัฒนาศักยภาพเพื่อที่จะแบบว่าสามารถถ่ายทอดความสุขในอนาคตต่อไปให้ทุกคนได้อีกเช่นกัน
แล้วอย่างเอ่อของเราเองแล้วเราเต็มที่แล้วจัดเต็มเตรียมพร้อม แล้วเราคาดหวังอะไรจากแฟนๆบ้างคะระหว่างการโชว์
ก็
แฟนๆทำอะไรบ้าง
ก็จริงอ่ะครับไม่จะพูดเหรอ
ฮะ
อ่ะอ่ะ
ก็คาด
เก๊กหน้ารออยู่นะ
เราเราเราทำมาเต็มที่ทุกอย่างเนี่ยเราวางแผนมาอย่างแบบเยอะมากๆเนี่ยครับก็อยากให้แฟนๆได้ได้รับสิ่งที่เราต้องการที่เราจะมอบให้ครับได้รับความสุขได้รับความสนุกได้ได้รับความประทับใจกลับไปครับผมได้แบบว่ากลับไปแล้วยังยังอยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตเราต่อว่าแบบเอ้ยตรงนี้นะดีอยากชอบตรงนี้ชอบคอนเสิร์ตนี้ชอบ land นี้จังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้เข้าเข้าเข้าถึงความตั้งใจของเราที่เราตั้งใจได้ถ่ายทอดให้กับทุกคนจริงๆ
จริงๆผมแอบอ่ะมีมีต่อไหม
ฮะ
มีต่อปะ
ก็ฝากแฟนๆนะครับผม เล่นเทรนด์ทวิตเตอร์นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับ
ครับ ครับผม
H X H X X แล้ว
X ครับ X
ใช่จริงๆผมแบบเห็นหลายโชว์ครับผม เพราะว่าบางทีเราซ้อมเราซ้อมแยกกันเพิ่งมาเห็นแต่ละโชว์ของแต่ละ gen เนี่ยจริง ๆ เมื่อวานครับผมในมุมมองส่วนตัวเรารู้สึกว่า อย่างที่พี่อ๊อฟบอกน้องๆมีแบบว่ามีการพัฒนาหรือว่ามีการตั้งใจมาก เรารู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันเป็นคอนเสิร์ตของบ้านเราหรือว่าครอบครัวดูมันดิจริงๆ มันจะมีแบบหลายรสชาติมากมันจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่สำหรับผมว่าเห็นเมื่อวานด้วยความตั้งใจของแต่ละคนแล้วมันแบบว่า แบบหืมแต่ละคนเราตั้งใจแล้วทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม เลยก็บอกน้องๆไปว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกดดัน ถ้ามันผิดพลาดมันก็สนุกพยายามมีความสุขเข้าไว้อะไร
ครับ ส่วนระหว่างการโชว์ก็จริงๆ อยากให้แฟนๆ enjoy ไปกับพวกเราเลยครับ ไม่ว่าพวกเราจะร้องสนุกหรือว่าขอเสียงเชียร์ขนาดไหนก็อยากให้แฟนๆ มีการตอบรับด้วยครับ แบบสมมุติเราให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้น ก็อยากจะให้ลุกขึ้นมาเต้นกันครับ ใช่
ใช่กับทุกโชว์เลยจริงๆ เพราะว่าเสียงกรี๊ดหรือว่าเสียงแบบว่า interact ของแฟนคลับเนี่ยมันเป็นกำลังใจของเราจริงนะเมื่อวานแบบ run แบบนิดนึงแบบไม่มีคนดูแต่ก็เข้าใจแหละว่ามีคนดูมันจะ impact มากกว่านี้ ก็อยากให้ทุกคนแบบ
ใช่ครับ
enjoy กับทุกโชว์กับ DMD Land ครับผม
ก็เพราะว่าแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าแบบมีอารมณ์ร่วมกันด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบยิ่งมี energy พุ่งด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกมีความสุขถ้าเราเห็นทุกคนแบบมีความสุขกับโชว์ที่เราส่งทอดออกไปด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy ครับผมทั้งทีมหน้างานและทีมหน้าจอด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็อยากให้แฟนๆนะครับร่วม enjoy แล้วก็ร่วมสนุกด้วยครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าแฟนๆสนุกพวกเราก็จะสนุกด้วยครับ
ใช่ยังซื้อบัตรได้อยู่ใช่ไหมโทมัส
ยังซื้อบัตรได้อยู่
อ่าแบบ streaming streaming
อ๋อ streaming streaming ได้
ครับผม streaming
สตรีมมิ่งคือขายตลอดไม่น่าน่าจะถึงวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับ คือแบบว่าใครที่ดูแล้วก็ย้อนหลังซื้อได้นะครับผม
มุมกล้องสวยมากทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวผมก็กะว่าจะซื้อบัตรสตรีมมิ่งเหมือนกัน
จริงมะ
ใช่
เอาเก็บไว้ดู
ใช่ใช่คือผมจะซื้อเก็บไว้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่เราไป run through เมื่อวานนี้ก็คือแบบพอได้เห็นมุมกล้องแบบของพี่ทีมงานด้วย
อุ๊ยสวยมาก
เออมันรู้สึกแบบ
สวยมาก
มันดูยิ่งใหญ่เนาะ
ใช่
มันดูแบบ
แล้วก็จอก็ชัดมาก
มาก
ใช่
น่าจะเป็นเวทีที่จอชัดที่สุดในชีวิตที่เราโชว์แล้วครับ
จอชัดจริง
เราก็อวยกันเก่งอยู่นะใช่ครับ
ชัดจริงชัดจริง
ใช่ใช่แต่ชัดจริงชัดจริงครับ
ที่ผ่านมาหลายๆวันอะที่เราแบบซ้อมกันนะเห็นแบบว่ามีต่อเทรนที่ให้แฟนๆเข้ามาให้กำลังใจอะไรเงี้ยได้อ่านบ้างไหม
อ่าถ้าอ่านนะครับผม
อ่านครับ
ครับ
แต่บางคนก็เดาถูกผมว่าเอ้ยรู้ได้ไงวะเนี่ยเดาโชว์ไงเดาถูกด้วย
เฮ้ยเจ้าจะ spoil อีกแล้วนะว่า
อะไรนะไม่ได้ spoil เลย
อ่าโอเค
ผมนี่เงียบเลยเพราะว่าแบบมัน
ไม่ก็แค่เดาถูกแต่ก็ไม่ได้ spoil ว่าพี่ออฟโอ
เตรียมไว้ ที่ไปต้มบ่าย
นี่อยากถามใน part ของวันนี้คอนเสิร์ตนะ part หกเจ็ดค่ะ ผลงานของแต่ละคนมีอะไรให้แบบแฟนได้อัปเดตได้ติดตามกันบ้าง
ในปีนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ เดี๋ยวก็ตอนนี้เราก็เร่งถ่าย Zomvivor ที่อันนี้ก็คือเล่นเล่นพร้อมกันแบบหลายคนมากครับ แล้วก็ร่วมกับนักแสดงท่านที่มากประสบการณ์ท่านอื่นด้วยครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอยากจะบอกว่าเป็นการถ่ายทำที่โหดมากนะครับ หลังจบคอนน้องๆ ก็น่าจะเข้าไปสู่กระบวนการที่โหดมากกว่าเดิม ในการเล่นซีรีส์เรื่องนี้ <laughs> ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นที่เราได้ประกาศ line up ไปเนาะ ก็อยากให้ทุกคนติดตาม แล้วก็เอ่อคาดว่าน่าจะมี line up ที่จะเปิดตัวอีกในในปีนี้ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าจะเป็นช่วงไหนครับ ก็ก็น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนเช่นกัน แล้วก็นี่ฝาก DMD Friendship ด้วยครับ ก็ฝากติดตามเด็กใหม่ด้วย เพราะว่าก็กำลังเข้มข้น พรุ่งนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ ครับ ก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ ก็มีอยู่ หก อี พี เนาะก็ก็จะได้บทสรุปตอนนั้นนะครับ ว่าแบบจะเป็นยังไงครับ แล้วก็ซีรีส์ของน้องๆของแต่ละคนที่ได้เคยประกาศไปแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับ
ครับ
อีกนิดนึงเนาะขอมีแฟนๆอินเตอร์มาด้วยเนาะจากแฟนสำหรับวันนี้
อ่ะ
Um, we would like to say that thank you and
พูดดังๆด้วย
อ่ะได้
อ๋อครับ
ตรงนี้ไหม
ดังนิดนึงเสียงดังนิดนึงครับ
เอาตรงนี้
นะครับ We would like to say thank you and we are very grateful for you guys for your support and for you guys for being here whether we we see you al- we see you always and uh, we really want to make this show the best show that we've ever made. We have put a lot of effort into these shows and also there are also many varieties and also many creative inputs and outputs that uh, we can guarantee to make this show a very fun and, ex- and, and exciting moments for you guys. We hope that you have fun and uh, let's enjoy the show.
อ่ะ
ครับครับก็เอ่อ今天我们非常感谢大家的支持，然后非常感谢大家来参加我们的演唱会ครับ今天我们希望大家会玩得很开心，谢谢。ครับ
ครับ เอาเลย
เอาละ
ครับก็ฝากพวกเราทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนกับคอนเสิร์ต DMD Land ด้วยนะครับผม เพราะว่าโชว์ครั้งนี้จะเป็นโชว์ครั้งแรกในชีวิตของ ยี่สิบเอ็ด ชีวิตในบ้านนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมา enjoy แล้วก็มาสนุกกับทุกโชว์ครับผม แล้วก็ข้างหน้ามีกู๊ดขายนะครับผมสามารถอุดหนุนได้นะครับ เพื่อเอาไปสนับสนุนผลงานเด็กในค่ายต่อไปนะครับผม
ครับมาไม่ทันก็ออนไลน์ได้ครับ
ครับมีซูเปอร์ซันด้วยครับผมสามารถไปอุดหนุนได้ครับ
ยังได้
นี่แหละจะเข้าอันนี้แหละ
อ่าแล้วก็อย่างที่ซีบอกอย่างที่ซีนุนิวบอกครับว่าวันนี้โชว์พวกเราทำเต็มที่แหละ มันก็มีการแสดงที่เยอะมากยาวนานมาก อาจจะแบบว่าไม่แน่ใจว่ามีมันอาจจะแบบไม่รู้ว่า perfect เต็มร้อยไหม แต่สุดท้ายที่สุดแล้วทุกคนตั้งใจมาก ก็หวังว่าความสุขที่พวกเราตั้งใจมอบให้จะถึงทุกคนนะครับ
ครับผม
DMD Land ทู Concert แล้วมาสนุกกันครับ